ครับช่วงนี้ก็พี่แป๊ะกับน้องหยกก็มาแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คุยกันว่าด้วยเรื่องของการเมืองการชุมนุมกันนี่นะครับ
ครับ เรื่องของ คนที่ไปปาเขาเรียกว่าไปปาระเบิดปิงปองอยู่ที่ MRT อยู่ที่สถานีท่าพระเมื่อวันก่อนนี่นะฮะ
ครับ
ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันเขาก็ยังตามหาเขาเรียกว่าจะเรียกว่ามือดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ตามหากันอยู่เนื่องจากว่านักข่าวก็ได้ไปถามนะครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีก็หลายคนก็ตอบเรื่องนี้ คือพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีหลังจากที่มีการประชุมร่วมกัน ในเรื่องที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยวัตถุพยานที่หลงเหลือในจุดเกิดเหตุ1ชิ้นมีลักษณะเนี่ยเป็นวัตถุทรงกลมเป็นประทัดแบบลูกปิงปองเขาบอกว่าลักษณะแบบนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายร้ายแรง และก็จากการตรวจสอบเดี๋ยวพบเป็นประทัดที่มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า MRT อยู่ที่ท่าพระนะครับ ขณะนี้ก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสถานีรถไฟฟ้าจำนวนมากกว่า 20 ตัว แล้วก็ได้ประสานให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับอยู่ที่ใต้สถานีรถไฟฟ้าด้วยเพื่อตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุ ซึ่งการขอการตรวจสอบกล้องครั้งนี้ก็เป็นการขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังก่อนเกิดเหตุเนี่ย1 ชั่วโมง จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบผู้ต้องสงสัยครับแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ตัดประเด็นหรือข้อสันนิษฐานใดๆทิ้ง โดยมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ย4กลุ่มเนี่ยตำรวจบอกแบบนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มอาชีวะเนื่องจากว่าในพื้นที่เกิดเหตุมีกลุ่มอาชีวะอยู่หลายกลุ่มว่าอย่างนั้น
ครับ
กลุ่มที่2อาจจะเป็นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากการชุมนุมหรือไม่ก็กลุ่มที่3ที่สร้างความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมและก็กลุ่มที่4ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานไว้นะครับนอกจากนี้ยังได้กำชับให้สถานีตำรวจทุกพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจัดการชุมนุมเนี่ยให้เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นเอาฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยครับ
ต้องเพิ่มความ มาตรการในความป้องกันให้มากขึ้นนะครับ กรณีจุดที่มีการชุมนุมที่มี พื้นที่ด้านบนไม่ว่าจะเป็นบนอาคารบนสะพานลอยหรือบน สถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับก็จะ
นี่นะครับคือ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะก็มีรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีก็ถูกถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรมากนักนี่นะครับ
ครับ ครับ ก็ดูลักษณะไอ้วัตถุที่เขาเจอเนี่ยมันเหมือนกับเป็นประทัดลูกบอลน่ะที่เด็กๆเอามาเล่นกันแบบโยนให้มันเกิดเสียงดัง
ครับ ครับ
นะฮะมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นระเบิดนะ มันเป็นเหมือนประทัดลูกบอลลูกกลมๆเล็กๆนี่นะฮะ
แต่เสียงมันดังกึกก้องมากคุณบรรจงฮะเสียงมันดังมาก
เสียงมันดังเสียงมันดังใช่ ครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อวานก็นักข่าวก็สอบถามรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็สอบถามนายก คือพลเอกประวิตรเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบส่วนนายกเองก็แค่พยักหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ ท่านรองคะเรื่องระเบิดมีการตรวจสอบ มีรายงานมายังท่านนะคะ
เรากำลังตรวจสอบยังไม่รายงานก็ตรวจสอบอยู่
ค่ะ ตรงนี้เราเป็นกังวลไหมคะถ้ามันเริ่มมีแล้วมันอาจจะทวีความรุนแรงขึ้นในครั้งต่อไปที่มันมีการ
เราก็ไม่อยากให้มีนะ ก็ฝากคนที่ทำด้วยแล้วกัน
แล้วตรงนี้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปดูแลในส่วนของผู้ชุมนุมยังไงคะ
จะสั่งการอะไรออกมาไหมคะเพราะว่าการชุมนุม
สั่งการอะไร โอ้
สวัสดีค่ะท่านค่ะมีรายงานเมื่อคืนมันก็เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสงบที่การชุมนุมอะค่ะ
เนี่ยพยักหน้าเฉยๆ
ครับ
<laughs> รับทราบนะครับในคำถามของนักข่าว ทีนี้ไปบรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตหน่อยก็อย่างที่ทราบกันในวันจันทร์อังคารที่ผ่านมานี่นะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรคือประชุมครม.นอกสถานที่นะครับในตอนสายๆเนี่ยในเพจที่ใช้ชื่อว่าภูเก็ตปลดแอกก็ได้มีการโพสต์ข้อความและก็ภาพที่มีการฉายเลเซอร์ไปยังอาคารต่างๆและก็พื้นถนนบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาในเขตเทศบาลนครภูเก็ตโดยมีภาพมีข้อความต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยฉายขึ้นไปบนอาคารนะฮะอย่างเช่นว่าการฉายเลเซอร์เนี่ยถือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างสันติวิธีที่พวกเราเนี่ยเลือกใช้ในการเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตของคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่าง 2-3 วันนี้ซึ่งเปรียบเสมือนบางทีก็จะมีข้อความอย่างเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยแฮชแท็กนะฮะครม.สัญจรแล้วก็แฮชแท็กเนี่ยคณะราษฎรอะไรนะคณะราษฎรแมวภูเก็ตเหรอฮะ
คณะราษแมว คณะราษแมวภูเก็ตค่ะ
แล้วก็ มีแมวเป็นสัญลักษณ์นะฮะบางคันก็บอกว่าเนี่ยผักชีโรยหน้าที่เหล่าข้าราชการในพื้นที่ร่วมใจกันมอบให้กับนายใหญ่และก็พร้อมใจกันไม่เป็นหัวอะไรนะไม่เห็นหัวประชาชนโกหกนี่ข้อความนะครับทรยศคนภูเก็ตซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่างนั้นการที่บอกว่าจะรับเรื่องไปแล้วแก้ไขปัญหาแต่ว่าสุดท้ายคุณภาพชีวิตคนภูเก็ตก็เหมือนเดิมพวกเราชาวภูเก็ตเนี่ยไม่ทนไม่ต้องการคำหลอกลวงพวกนั้นอีกแล้วข้อเสนอของเราต่อคณะรัฐบาลในตอนนี้ก็คือนายกต้องลาออกเท่านั้นนี่นะครับก็
ครับ ครับ
เป็นการยิงเขาเรียกว่ายิงแสงเลเซอร์ไปในอาคาร
อืม ครับก็เมื่อวานตอนบ่ายนายกก็ลงพื้นที่แถวย่านเมืองเก่าที่ภูเก็ตด้วยไง
นะครับ
แล้วก็ ผู้สื่อข่าวก็สอบถามนะครับ แต่ว่านักข่าวเองก็บอกว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไม่ตอบประเด็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับ ไม่ตอบเรื่องการเมือง เห็นบอกว่าจะโฟกัสไปที่เรื่องการประชุมครม.สัญจรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมเมืองเก่าตึกชิโนโปรตุเกสที่อยู่ชุมชนย่านเมืองเก่าที่ภูเก็ต
ครับ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจนะครับ โดยเอาป้ายข้อความลุงตู่สู้ๆลุงตู่อยู่ต่อนายกสู้ๆมาต้อนรับตลอดเส้นทางเลยนะครับ ซึ่งนายกก็ทำสัญลักษณ์ ทำมือสัญลักษณ์ I love you ให้แก่ผู้ที่มาให้กำลังใจเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยครับ
อืม ครับ นี่นายกเล่นด้วยนะ
ครับ
นี่นะครับอยู่บนรถก็เปิดกระจกรถลงมาชูก็เรียกว่าชู3นิ้วนะแต่ว่าเชิงสัญลักษณ์เนี่ย I love you นะฮะ
ก็ 2วันที่ลงพื้นที่ก็คือวันที่2และวันที่
ครับ
3นะครับ
มีภาพนายกผัดหมี่ไหม เมื่อวานท่านไปผัดหมี่นะ อยู่ในกับครัวเลยโอ้โหเนี่ยเรียกว่าควงตะหลิว2ตะหลิวเนี่ยผัดซวบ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 เลย
อร่อยไหมคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ได้ชิมคุณหยกฮะอยากชิมเหมือนกันนะแม่เนี่ยต้องตำหนินักข่าวหน่อยไม่เอาภาพนายกผัดหมี่มาให้ดู
<laughs> อ๋อ
คือถ้าไปภูเก็ตนี่สิ่งที่ผมจะพลาดไม่ได้เลยนะ
คือ
ต้องไปกินผัดหมี่ฮกเกี้ยน
นี่ไง
อืม
นายกไปผัดเองนะเมื่อวานเนี่ย
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
นี่
อยู่ใต้ต้นโพใช่ไหม
คือ แม่นะอยากจะได้ดูภาพหน่อย
มีร้านหนึ่งอยู่ใต้ต้นโพ นี่นะครับ
ไม่เคยไปภูเก็ตเลยอะ
คุณหยกไม่เคยไปเหรอ
อยากไปภูเก็ตเหมือนกันค่ะเนี่ย
เหรอ
โอ้โห
นี่เอาขออนุญาตไทยรัฐหน่อยเถอะ ขออนุญาตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยขอดูภาพนายกนี่นะฮะนี่ดูอ่ะไหนๆก็คุณบรรจงอยากจะกิน
ครับ
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนใช่ไหม
ฮกเกี้ยน
เกี้ยนฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
นี่ขออนุญาตไทยรัฐนะฮะนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่ธรรมัดทแมงเลยควงไตหลิวเลย
สองไม้สองมือเลยนะคะ
ครับ
ใช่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 
อืม
เอาพอแล้วเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์
เอาก็ขออนุญาตเขาแล้วไงเมื่อสักครู่นี้ไง
ผัดกระทะใหญ่ด้วย
ใช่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 
อ่ะกลับมาที่ส่วนกลางที่กรุงเทพกันหน่อยนะคะดูเรื่องของแกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีอย่างนายอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่นะคะรวมไปถึงแอมมี่ The Bottom Blues นะคะสุวรรณาตาเหล็กพร้อมพวกรวม 11 คนและทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเมื่อวานนี้
ครับ
เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกรับทราบข้อกล่าวหากรณีชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะช่วง 19-20 กันยายนที่ผ่านมา ครูใหญ่หรือว่าคุณอรรถพลบัวพัฒน์เนี่ยบอกว่าก็มารายงานตัวตามหมายเรียกของสน.ชนะสงครามรวมทั้งหมด 17 คนแต่มา 11 คนคือที่เหลือมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็ติดธุระ แล้วก็ทราบว่ามีหมายจับที่สน.ปทุมวันกับสน.ลุมพินีด้วยก็เดี๋ยวจะไปมอบตัวนะคะแต่ยังไม่ได้บอกวันเวลาที่แน่ชัดนับเป็นแบบการเดินสายมอบตัวเลยค่ะซึ่งมันก็จะมีผลต่อการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวตอนนี้ก็แสดงเจตจำนงแล้วเจ้าหน้าที่ก็อย่ามาจับกลุ่มบอกแบบนี้นะคะส่วนคดีที่โดนก็คาดว่าเป็นเรื่องฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินของทั้งสองสถานีนี่แหละ ส่วนเรื่องการยกระดับการชุมนุมก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีแกนนำก็เลยไม่มีคำตอบล่วงหน้าเพราะทุกคนเป็นแกนนำให้รอติดตามต่อไปแต่จะไม่มีการลดเพดานอะไรใดๆลง มีกรณีที่โหนวารินทำนายดวงดาวว่าแกนนำชุมนุมจะล้มหายตายจากและลี้ภัยคุณอรรถพลบอกว่าถ้าจะดูดวงดาวให้โหนส่องดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าก่อน ตัวเองไม่มีโปรแกรมลี้ภัยจะสู้จนกว่าจะชนะ ฟังเสียงช่วงนี้นะคะ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็จะมาเคลียร์หมายเรียกที่ชนะสงครามเราอยู่ในช่วงซุ่มซ้อมถามว่าคำตอบใดๆ จะไม่ออกจากปากผมและจะไม่ออกจากปากใครทั้งสิ้นเพราะว่าไม่มีใครเป็นแกนนำแล้ว นะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างออร์แกนิกพอสมควรนะครับดังนั้น จะมีการยกระดับหรือไม่อะไรยังไง ผมเรียนสื่อไปณที่นี่เลยนะครับว่าไม่ต้องพยายามยื่นไมค์ไปที่ใครแล้วจะหาคำตอบล่วงหน้าไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับสื่อสำนักใดทั้งสิ้นไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐใดๆทั้งสิ้นคำตอบอยู่ที่การนัดหมายทางโลกออนไลน์อย่างเดียว
ส่วนอีกคนนึงนะคะแอมมี่ The Bottom Blues หรือว่านายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ก็บอกว่าในส่วนของแอมมี่เนี่ยถูกตั้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาและชุมนุมมั่วสุมเกิน10คนระหว่างอยู่ในคุกก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหลายข้อหาตอนนี้ยังไม่มีหมายเรียกในคดีอื่นๆนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่า เชื่อว่าจะมีการสร้างความลำบากให้กับชีวิตของตัวแอมมี่เพิ่มเติมอีก เดี๋ยวฟังดูนะคะ
ทางออกหรือว่าวิธีการสมานฉันท์อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจการต่อรองเป็นเรื่องของมวลชน ผมคิดว่ามันกระบวนการใดๆก็ตามหรือว่าคดีที่ผมเข้าไปเนี่ย ติดหรือว่าระบอบทุกอย่างเราได้เห็นแล้วว่ามันใช้ไม่ได้เขาจะยัดข้อหาไหนก็ได้เขาจะจับเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแนวทาง หาทางออกคือเราก็อยากจะพูดคุยกับคนที่จริงใจแล้วก็ fair play กับเรา ทางกลุ่มเรา อยากให้ทางออกมันมาในทิศทางที่ดีที่สุดเสมอแล้วหวัง อย่างยิ่งว่าทุกอย่างมันจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีกับประเทศชาติของเรา
อืม
นี่นะครับก็เมื่อวานเนี่ย11 คนที่ไปรับทราบข้อหาตามหมายเรียก สุดท้ายก็พอ รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จก็ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการปล่อยตัวกลับนะครับเพราะว่าเป็นการ มาเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่เองนะฮะ
ค่ะ
ส่วน คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้มีการตั้งคำถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน กรณีที่3แกนนำกลุ่มราษฎรที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม 9มีการ ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าอยู่แบบ VIP มีคนไปเยี่ยมแล้วก็มีเอาอาหารดีๆไปให้อะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับวันก่อนที่คุณทรายเจริญปุระเอากุ้งไปให้กินอ่ะ
ค่ะ
คุณศิระก็เลยถามบอกว่าเนี่ย มันมีระเบียบการเข้าเยี่ยมหรือไม่ดูเหมือนเป็นการใครก็ไปเยี่ยมได้แล้วมีเหมือนจัดปาร์ตี้อยู่ในโรงพยาบาลอย่างนี้เนี่ยนะครับทั้งที่เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายศาลเนี่ย นะถามว่ารัฐมนตรียุติธรรมได้เห็นได้ทราบหรือไม่แล้วก็ถามไปยังโรงพยาบาลพระราม 9ว่ากรณีนี้มีการออกค่าใช้จ่ายเองหรือไม่หรือว่ามีคนมาออกค่าใช้จ่ายให้กับ ผู้ต้องหาเหล่านี้นะครับอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ตั้งคำถามไปยัง รัฐมนตรียุติธรรม
อันนี้หมายถึงกรณีรุ้งเพนกวินแล้วก็ไม้ที่อยู่ที่พระราม 9ใช่ไหมคะโรงพยาบาลพระราม
ใช่
9คือพูดถึงขั้นที่ว่า ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลได้ออกค่าใช้จ่ายเองหรือเปล่ามีคนออกค่าใช้จ่ายให้ไหมแล้วได้รับการสนับสนุนจากใครอะไรยังไงเพราะดูจากบัญชีผู้ถือหุ้นเห็นมีตระกูลดังตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งถือหุ้นใหญ่
ครับ
คนในตระกูลบางส่วนหลบหนีคดีออกนอกประเทศไปแล้วด้วยจากการทำลายประเทศก่อการร้ายโกงภาษีประชาชนแล้วรุ้งไม้เพนกวินก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้
คุณศิระก็คิดเรียบเคียง
ครับ
ก็ไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าโดยทั่วไปเขาก็รู้กันว่าไอ้ที่พูดเนี่ยหมายถึงใคร
ครับ
แต่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวคุณศิระอีกใช่ไหมคุณบรรจงฮะ
คืออันนี้เนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่า เรื่องที่เขาลือกันอยู่นะ
เป็นยังไงฮะ
ก็ คนที่เอามาลือเนี่ยก็คืออดีตกกต.คุณสมชัยศรีสุทธิยากร
ครับ
ได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค นะครับบอกว่าเนี่ย แว่วมาว่าคู่ดีเบต ถูกมติพรรคห้ามมาออกรายการจริงเท็จให้รอดูในรายการ ทางเพจ Workpoint Today
คือเมื่อวานนี้เขาเชิญกันมาเชิญคู่นี้มา
สองทุ่มครึ่ง นะ ครับ
คุณสมชัยกับคุณศิระนะคะแล้วคุณสมชัยเนี่ยตอนแรกคือโพสต์ก่อนว่าเดี๋ยวจะมาออกรายการที่
ครับ
Workpoint
ครับ
นะคะแล้วก็มีคู่ดีเบตเป็นใครอะไรยังไงลงรายละเอียดแต่ปรากฏว่าได้ข่าวมาว่าอย่างที่พี่จงบอกเนี่ยค่ะ โดนมติพรรคห้ามออกรายการจริงหรือไม่แล้วปรากฏว่าพอออกรายการ
ครับ
ก็จะมีแค่เพียงคุณสมชัยกับทางพิธีกร
ออกคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยโพสต์ต่ออีกนะอาจารย์สมชัยโพสต์ต่อบอกว่าศิระสมควรเสียใจที่ไม่มาออกรายการพิธีกรน่ารักมาก
นี่แหละ
<laughs> อันนี้ทางเพจ Workpoint Today
ค่ะ
ก็เป็นคุณสมชัยมาออกคนเดียวไม่ได้มี
ครับ
อืม
การดีเบตเกิดขึ้น
ครับ
อืม
คุณสมชัยก็เลยบอกว่าเนี่ยแหมแว่วมาว่าอีกฝ่ายหนึ่งโดนมติพรรคเนี่ยห้ามมาออกรายการหรือเปล่า
ครับ
อืม
แต่ว่าวันก่อนหน้านี้คุณศิระก็เคยมาออกรายการช่อง Workpoint ด้วยนะมาดีเบตนะ
ออกทีวี
มาออกทีวีมาดีเบตก็เคยมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เดี๋ยวต้องรอฟังวันนี้
อืม
ครับ
นักข่าวจะไปถามนะครับส่วนที่รัฐสภาก็มีข่าวใหญ่พาดหัวตัวโตในวันนี้บอกว่าเนี่ย3อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยก็ กระโดดร่วมเพื่อแก้วิกฤตของประเทศแล้วนี่นะครับในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง6ฉบับและก็ร่างแก้ไขฉบับไอลอว์นะฮะว่าหลังจากการหารือทุกฝ่ายแล้วก็จะประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งก็ได้ข้อยุติว่าร่างแก้ไขฉบับของไอลอว์เนี่ยมีผู้แจ้งว่าไม่ได้มีการลงชื่อแก้ไขใน400กว่าคนแต่เนื่องจากว่ามีผู้ลงชื่อในร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นแสนคนเนี่ยจึงไม่มีปัญหาอะไรจึงจะนำเรื่องเข้าบรรจุในระเบียบวาระได้ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปแต่ว่าตามข้อบังคับการประชุมเนี่ยจะต้องแจ้งวาระแต่ต้องแจ้งวาระให้ที่ประชุมทราบล่วงหน้าอย่างน้อยที่3วันดังนั้นจึงเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ก็จะทำให้เริ่มประชุมได้ในวันที่ 17 พฤศจิกายนจึงนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอเข้าบรรจุระเบียบวาระเรื่องเร่งด่วนนะครับส่วนอีก 6 ฉบับนะครับที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วก็จะส่งมาให้ประธานรัฐสภาก็จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระนะครับอีกครั้งหนึ่งก็จะพิจารณาร่วมกันในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้โดยเมื่อมีการร่างแก้ไข 6 ฉบับเสร็จแล้วก็จะนำร่างของไอลอเนี่ยเข้ามาพิจารณาต่อก็มีการหารือกันว่าการพิจารณาวันที่ 17 นี้จะเพียงพอหรือไม่เพราะว่าการลงมติต้องใช้เวลาอย่างน้อยนี่4 ชั่วโมงถ้าไม่ทันก็จะพิจารณาต่อในวันรุ่งขึ้นก็คือ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับทีนี้อ้าวมีข่าวใหญ่เลยเนี่ยนายชวนบอกว่า ได้พูดถึงโครงสร้างของคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกให้กับประเทศบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการแต่ว่าตัวเองเนี่ยได้ยกหูโทรศัพท์เนี่ยนะฮะไปหาอดีตนายกเนี่ยทุกคนแต่ว่ามี3คนเนี่ยนะครับรับปากแล้วที่จะมาร่วมกันเนี่ยครับเป็นคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศประกอบด้วยอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธนี่นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็คุณอานันท์ปันยารชุนนะครับทีนี้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่นะครับก็ยังบอกว่ามีการพูดคุยกันอยู่แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าท่าทีของนักการเมืองต่อการทาบทามอดีต4นายกมาร่วมเป็นคณะกรรมการนั้นมีทั้งเห็นด้วยและก็เห็นต่างแต่ว่าก็ต้องมาพูดจากันต่อไปนะครับนี่ก็บอกว่าเป็นสัญญาณดีอีกแบบหนึ่งที่อดีตนายกเนี่ยรับปากจะมาร่วมแก้ไขปัญหาของประเทศครับ
ค่ะแล้วก็มีประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะเป็นกรณีที่มีพระรูปหนึ่งคือใส่จีวรเลยนะคะ แต่ว่าเดินเข้ามาคุกเข่าแล้วก็กราบอดีตพระพุทธอิสระที่อยู่ในชุดขาวภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะในพิธีบำเพ็ญสวดพระอภิธรรมที่ลานต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดอ้อน้อยที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม คืออดีตพระพุทธอิสระเนี่ยอยู่ในชุดขาวแต่ว่าพระรูปที่ก้มกราบนี่คือใส่จีวรแล้วนะคะก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรปรากฏล่าสุดเพจ Facebook ของหลวงปู่พุทธอิสระออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ บอกว่า ก็ขอชี้แจงพระกราบโดยไม่ได้เจตนาแก้ตัว
ครับ
ภาพเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นในพิธีทำบุญกระดูกแก่ผู้มีพระคุณของวัดตอนนั้นเนี่ยอดีตสามีของผู้วายชนที่บวชเป็นพระอยู่ในกรุงเทพ มาร่วมงานด้วยขณะที่อดีตพระพุทธอิสระกำลังนั่งพนมมือฟังพระสวด พระรูปนี้ท่านก็เดินมานั่งคุกเข่ากราบโดยที่อดีตพระพุทธอิสระไม่ได้ตั้งตัวนะคะ แล้วก็บอกว่าเคยแจ้งบอกแก่บรรดาคุณพระทั้งหลายว่าแม้พระพุทธอิสระแม้อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยจะยังไม่ได้ลาศีลก็ตามแต่โดยสมมุติภาวะพุทธอิสระนุ่งห่มชุดของคฤหัสถ์พระคุณเจ้าทั้งหลายไม่ควรที่จะยกมือไหว้กราบ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าขอโทษพี่น้องพุทธบริษัทผู้รักพระศาสนาทุกท่านนะคะคราวหน้าจะระมัดระวังว่ากว่านี้ แล้วก็บอกว่าชั่วชีวิตนี้ก็ไม่เคยคิดจะมีชีวิตอยู่ให้ใครกราบไหว้แค่ได้กราบไหว้ตนเองให้สนิทใจก็ภาคภูมิใจที่ได้เกิดแล้ว